สวัสดีครับทุกคนครับ เจ็ด มือถือที่น่าใช้ในงบ เก้าพัน บาทในช่วงนี้จะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง โดยรุ่นแรกนะครับที่ติไปเจอมาเนี่ยก็เป็นตัวของ Infinix จี ที สามสิบ Pro ห้า จี นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะเด่นเรื่องของการเล่นเกม มาพร้อมกับแรมแปดแล้วก็ Storage เนี่ยอยู่ที่ สองห้าหก กับราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ จุดเด่นหลักของรุ่นนี้เลยคือเรื่องของที่เป็น trigger ด้านบนนะครับ ไว้เหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะ แล้วก็สเปครุ่นนี้จอเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วย อื้อหือ แบบลื่นๆเลยเนาะ ชนิดจอเนี่ยเป็น AMOLED นะครับ ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค แล้วก็ ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้เป็นตัวของ Dimensity แปดพันสามร้อยห้าสิบ Ultimate นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังด้วย หนึ่งร้อยแปด ล้าน นี่ขนาดว่าเป็นรุ่นเล่นเกมนะ แต่กล้องหลังก็จัดเต็มนะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide อีกด้วยอีก แปด ล้านครับ ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านนั่นเอง แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง มาพร้อมกับชาร์จไร้สายด้วยอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ครับ Wi-Fi ครับรุ่นนี้เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชันหก ด้วยนะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ยรองรับเป็น ห้าจุดสี่ นะครับ กันน้ำใน ไอ พี หกสิบสี่ มาพร้อมกับเรื่องของสแกนนิ้วใต้หน้าจอด้วย แล้วก็ลำโพงคู่เนี่ยเป็นจูนเสียงโดย เจ บี แอล แบบเบิ่มๆ โดยรวมแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นไงบ้างครับ สรุปก็จะเด่นเรื่องของการเล่นเกมเนาะ แล้วก็ไม่ก็มีปุ่มทิกกง trigger อะไรเงี้ยรุ่นที่สองครับกับ realme พี สาม ห้า จี โดยรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับแรมแปด แล้วก็รอมเนี่ยอยู่ที่ สองห้าหก แบบเบิ่มๆ กับราคาเพียงแค่ มาพร้อมกับจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็น AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเขาสามารถเล่นเกมได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยเนาะ อืม ซี พี ยู เนี่ยรุ่นนี้เป็นตัวของ Snapdragon หก Gen สี่ นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน Depth สอง แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกพัน ครับ เยอะมากเลยใช่ไหม แล้วก็ชาร์จเร็วอีก สี่สิบห้า วัตต์นะครับ มาพร้อมกับรองรับกับ Wi-Fi หก อีกต่างหาก อืม มีแต่หก หก หก เลยเนาะ แล้วก็บลูทูธเนี่ยเขารองรับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ด้วยนะครับ กันน้ำ ไอ พี หกสิบเก้า อีกโอ้โห แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยเป็นใต้หน้าจอนะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอด้วยนะ แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ ต่างๆ ก็มีมาให้เนาะ การเล่นเกม แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ยังจัดเต็มกับระบบระบายความร้อนที่ยกให้มาด้วยเหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้ รุ่นที่สามนะครับกับตัวของ OPPO เอ ห้า Pro ห้า จี โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับแรมแปดแล้วก็รอม สองห้าหก กับราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยรุ่นนี้ครับจอเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ชนิดจอเนี่ยเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus นะครับ ซี พี ยู รุ่นนี้เป็นตัวของ Dimensity หกพันสามร้อย นะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ Depth สอง ส่วนกล้องหน้าให้มา แปด แต่แบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเยอะอยู่นะ อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ มาพร้อมกับรองรับ Wi-Fi ห้า นะครับ บลูทูธเนี่ย ห้าจุดสี่ แล้วก็กันน้ำเนี่ย ไอ พี หกสิบเก้า เลย เอ้ย ก็ดีอยู่นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็อยู่ที่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่เสียงสเตอริโอ แล้วก็เรื่องของความทนทานการกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยเขาแบบว่าเรื่องของ เอ ไอ ต่างๆ ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็เด่นเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันเนาะ ถ้าชอบก็จัดเลย รุ่นถัดมาครับกับ vivo วี ห้าสิบ Lite ห้า จี โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับแรมแปดแล้วก็ Storage อยู่ที่ สองห้าหก กับราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จอครับรุ่นนี้เป็น AMOLED นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ กับขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะ แล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็นตัวของ Dimensity หกพันสามร้อย เหมือนกับตัวของ Oppo เลย กล้องหลังเนี่ยเป็น ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็เขาจะมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ด้วยอีก แปด ล้าน โอ้โห กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านนะครับ แม่เบิ่มเบิ่มแบตเตอรี่ให้ทายครับเท่าไหร่ เดากันมาสิ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ เบิ่มเบิ่มเลย แล้วก็ชาร์จเร็วสูงถึง เก้าสิบ วัตต์นะฮะอืมอืมแล้วก็ Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชันห้า นะครับ แล้วก็บลูทูธ ห้าจุดสอง เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็อยู่ใต้หน้าจอนะครับ และลำโพงคู่เสียงระดับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็กันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า มาพร้อมกับเรื่องของความทนทานระดับทหารเหมือนกัน แล้วก็ เอ ไอ ต่างๆ ก็มีมาให้นะสำหรับรุ่นนี้ Honor สี่ร้อย Lite ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม สิบสอง รอม สองห้าหก กับราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดเด่นของรุ่นนี้อันดับแรกเลยคือเรื่องของความบาง เพราะว่ารุ่นนี้บางเพียงแค่ เจ็ดจุดสองเก้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวรุ่นนี้เขาจะมีปุ่มที่ใช้ในงานถ่ายรูปด้วย อยู่ที่แบบด้านล่างด้านขวาของตัวเครื่องเนาะ สเปคครับรุ่นนี้เนี่ยจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ความสว่างเขาเนี่ยโอ้โหจัดเต็มเลยนะแบบสูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย nit แบบ peak ๆเลย ซี พี ยู ครับรุ่นนี้ก็เป็นตัวของ Dimensity นะฮะ มาพร้อมกับกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide อีก ห้า ล้านครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านครับ แบตเตอรี่จัดเต็มอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์ รองรับเนี่ย Wi-Fi ห้า นะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ย ห้าจุดสาม เนาะ เรื่องของสแกนนิ้วก็อยู่ที่ใต้หน้าจอด้วย แล้วก็มีเรื่องของกันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า ทนทานต่อแรงกระแทก แล้วก็เครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆ ก็มีมาให้เนาะ โดยรวมแล้วรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับเนาะ ก็เด่นเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป เรื่องของความบาง เรื่องของกล้องอะไรประมาณนี้ แล้วก็การถ่ายภาพเนาะที่มีปุ่มถ่ายภาพมาให้เนาะ Redmi Note สิบสี่ Pro ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม สิบสอง แล้วก็ รอมเนี่ยอยู่ที่ สองห้าหก กับราคาสูงนิดหน่อยนะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ มาพร้อมกับจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจัดเต็ม หนึ่งจุดห้า เค แล้วก็ ซี พี ยู เป็นตัวของ Dimensity เจ็ดพันสามร้อย นะครับ กล้องหลัง สองร้อย ล้าน กันสั่น โอ ไอ เอส ก็มีมาให้นะครับ เลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ มาพร้อมกับรองรับ Wi-Fi เวอร์ชันหก ด้วย แล้วก็ Bluetooth เนี่ยเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะครับ มาพร้อมกับกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็อยู่ใต้หน้าจอเนาะ ลำโพงคู่เนี่ยระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆ ก็มีมาให้เหมือนกัน รุ่นสุดท้ายนะครับกับตัวของ Samsung Galaxy เอ สามสิบหก ห้าจี ครับ กับราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ มาพร้อมกับจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Super AMOLED สวยๆ จาก Samsung เลยนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี พัน นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็นตัวของ Snapdragon หก Gen สาม นะครับ กล้องหลังอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน กันสั่น โอ ไอ เอส ก็มีมาให้ เลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านด้วยกัน ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สิบสอง ล้าน ครบทุกระยะเลยเนาะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน แล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับ พร้อมกับรองรับ Wi-Fi เวอร์ชันหก นะครับ แล้วก็ Bluetooth เนี่ยเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ แล้วก็กันน้ำเนี่ย ไอ พี หกสิบเจ็ด ด้วยนะครับ แล้วก็สแกนนิ้วเนี่ยใต้หน้าจอนะครับ ลำโพงคู่ด้วย ที่สำคัญเนี่ยที่ผมไปเจอมาเขาเขียนว่าเขามี วี ซี Chamber ด้วย ก็คือระบบระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ มีระบบระบายความร้อนด้วยนะ Samsung เนี่ย เออ แล้วก็จุดสำคัญเลยก็คือว่า Samsung เนี่ยเขาจะอัปเดต โอ เอส ให้นานถึง หก รุ่นด้วยกันแบบยาวๆไม่ลอยแพเลิศหรูสแมนแตนนะครับ และนี่ก็คือ หก รุ่นนะ ชอบรุ่นไหนไปจัดกันเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ดีครับ สวัสดีครับ